จำกันเอาไว้นะ ข้อเสียของความสุขอ่ะ คือมันมักจะหมดลงได้ทุกเมื่อ โดยที่เราแทบไม่รู้ตัว ฝากไว้ด้วยนะครับ จำกันเอาไว้นะ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับโชคชะตา แล้วเขาจะมีคำว่าพยายามเอาไว้ทำไม ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครๆแม่งก็อยากจะโชคดีอ่ะ แต่ถ้าเกิดโชคแม่งไม่เข้าข้างอ่ะ กูจะบอกให้ มึงก็ต้องสร้างด้วยตัวเอง ฝากไว้ด้วยนะครับ